และสำหรับเจ้า Toyota 2.4J ปี 2016 ครับ จัดทรงด้วยล้อ TE37 หยอดแดงมาในราคาสุดคุ้มเพียง 460,000 บาท จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมแอดมินไฟครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะครับ และเช่นเคยครับ วันนี้แอดมินไฟครับมีรถกระบะมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจได้รับชมกันนะครับสำหรับเจ้าที่อยู่ด้านข้างแอดมินไฟนี่เองนะครับ เป็นเจ้า TOYOTA HILUX REVO SMARTCAB 2.4J ปี 2016 นะครับ จัดทรงด้วยล้อแม็กเวลขอบ 18 หยอดแดงนะครับ จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมแอดมินกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของเจ้า REVO คันนี้กันเลยนะครับ คันนี้นะครับมาด้วยกระจังหน้านะครับ สีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดุๆหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ มานะครับคู่กันกับไฟหน้าแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับ แล้วก็มีช่องของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ โดยรวมก็จะหล่อๆดูสปอร์ตด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถัดมานะครับ เรามาดูกันที่ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ TE37 หยอดแดงนะครับ ขอบ 18 นะครับ ขอบปั๊มด้วยสีน้ำเงินนะครับ ลงตัวนะฮะ สวยๆเลยนะครับ กระจกข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มิติด้านข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ เรามาชมในส่วนของด้านท้ายกันบ้างครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ ติดค้ำ ท้ายหลบป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไทเทเนียมสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างครับ นี่นะครับ ห้องโดยสารนะครับ ใหม่กริปนะครับ ตัวนี้ นะครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังเองนะครับ กว้างขวางนะครับ สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบเกียร์นะครับ แมนนวลนะครับ ส่งกำลังแบบ 5 สปีดนะครับ มาด้วยระบบแอร์นะครับ แบบแมนนวลนะครับ ปรับใช้งานง่ายนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ รองรับ CD วิทยุ FM AM AUX USB นะครับ พร้อมระบบความปลอดภัยนะครับ จะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วยเลยนะครับผม ครบเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ชมรถตัวจริงได้ที่อารยะยนตกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นของเจ้าคันนี้กันเลยครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO SMARTCab 2.4J ปี 2016 คันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับขายในราคาสุดคุ้มเพียง 460,000 บาทเท่านั้นครับ 460,000 บาท ลูกค้าจะได้ผ่อนอยู่เพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ และโปรโมชั่นของทางอารยะยนตกิจนะครับ ออกรถกระบะนะครับ รับทันทีวัว 1 ตัวมูลค่า 20,000 บาทนะครับผม และคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับผม และเท่านั้นยังไม่พอนะครับแอดมินไฟนะครับยังแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้อีก 1 ปีนะครับ พร้อมรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้นาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับรถมือ 2 อารยะยนตกิจนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับรถมือ 2 อารยะยนตกิจเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแอดมินไฟคงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ